แล้วคิดว่ามีความเข้าใจขึ้นเยอะไหมในส่วนของคุณออน่ะพอเรียนแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงอ่ะ
เยอะ เยอะเยอะเยอะมากค่ะครูคืออย่างน้อยคือสิ่งที่ได้อันดับแรกคือความมั่นใจค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีความมั่นใจ
อืม
พูดเลยแม้แต่ นิดเดียวคือไม่มีเลยเป็นคนขาดความมั่นใจมากเพราะว่าคือรู้ศัพท์แต่ว่าพูดไม่ได้เลยไม่ได้แบบชนิด stun คือ blank ในหัวไปไม่ได้เลย
อื
นิ่งไปแต่
ม
ครูคือเหมือนมันจับแพะชนแกะมันอย่างน้อยก็ ก็สามคำมันยังพอได้ตอนนี้ได้สามคำอยู่
เออยังมันยังมัน
<chuckles>
แล้วก็
ยังยาวขึ้นแล้วอ่ะเออดีดีดีค่อยอยู่มันนะครับอยู่กับวิดีโออยู่กับวิดีโอไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเก่งภาษาอังกฤษเราจะเก่งมาก
แต่มันตอนเนี้ย ก็จดจดเยอะค่ะนี่แค่เรียนไม่กี่ครั้งเองก็ก็ได้เยอะเยอะมากแล้วก็ไปฝึกเอง
เห็นภาพนั้นภาพนี้ว่าใหญ่ขึ้นเล็กขึ้นก็รู้เนาะ bigger much bigger a little bigger เราก็ยังพูดเป็นอ่า
ที่
เราก็ต้อง
ที่เห็นมากขึ้นคือ very much very much อะไรเงี้ยคือเราจะใช้ very much very much เราไม่รู้ว่า more than more than
ใช่ ใช่ส่วนใหญ่
อ่า more than less than เราไม่รู้ว่าที่เออ
แต่พอมาเรียนจริง
ครั้งแรกก็จะใช้แต่
เราบอกว่า
so so beautiful
อ๋อ more than so
อ่าเอา so ไว้ก่อน
ใช่ใช่
ใช่ so อย่างเดียว
<laughs> เอา so ไว้ก่อนอ่าครั้งแรก
so อย่างเดียว ใช่
นั่นแหละคือสไตล์คนไทย
อย่างเดียว
คนไทยก็จะถอดแบบแบบคุณสุนั่นแหละเริ่มต้นการพูดก็เป็นอย่างนั้นก็ถอดแบบเดียวกันอ่า
ใช่ So cute
I like cat very much
เป็น so อย่างเดียว เนี่ย <chuckles>
อ่า
It's hot It's very hot it คือเราจะใช้แค่ได้แค่นี้ค่ะแล้วก็ใช้อย่างอื่นไม่ได้
อืม มันมาอยู่ในหัวเลยวะที
แต่พอมาเรียนก็ขยับ
ที่เหลือไม่อยู่ในหัวเลยใช่ไหมมันไม่รู้ว่าจะไปแบบไหนวะทีเออเห็นไหม
แล้วก็ได้เยอะ
อืม
ก็ก็ถือว่า โชคดีที่ตัดสินใจลงคอร์สนี้ค่ะครูเพราะว่ามันมี
อืม อืม
มีเหมือนเราไปดูว่าเราจะเรียนคอร์สไหนมันมีมาเยอะเยอะเยอะมาก คือให้เลือกให้เลือกแต่สุด แล้วก็แอดมินเขาส่งส่งไล่ไล่ไล่มาเรื่อยก็เลยเปิดดูวิดีโอย้อนหลัง
อืม
พอเด็กพอเรียน มันไม่เครียดอันดับแรกคือตัดสินใจเลยคือไม่เครียด
ไม่เครียดใช่
ไม่ไม่มีไม่มีไม่เครียดแล้วก็พอดูแล้วมันเข้าใจอ๋อ get มัน get ง่ายถ้าเครียดแล้วต่อให้แบบ
อืม
มันมันเรียนไม่สนุกค่ะก็เลยว่าพอมาเจอครูสนุกไปด้วยได้ความรู้ไปด้วยว่ามัน enjoy มันมัน
อืม ครับ
แล้วเวลาเรียนจบมัน happy มันรู้สึกว่าไม่ต้องแบกอะไรมาก
อืมต้องแบกแกมาเราไปพูดเราไปเราก็ไปฟังต่อพูดต่อสนุกกับมันก็น่าจะได้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันไม่เป็นแบบว่าโอ้โหมันอะไรวะ
นี่ กลัวว่าเรียน เจอแบบนั้นกลัวเรียนแค่ไม่กี่ครั้งแล้วตัวเองจะไปไม่ได้แล้วจะก็คือจะไม่เรียนต่อจะทำให้ความรู้สึกว่ากลัวการเรียนภาษาไปเลย
อืม มันเป็นหมดนะ คนไทยเนี่ยคล้ายกันนะไม่ได้แปลกนะคุณออคนไทยเป็นแบบคุณออหมด เป็นแบบนี้หมดถ้าไม่ไหวเนี่ยทิ้งเลยนะ
ใช่ใช่ ยอมรับเลยว่าเป็น
จะเสียเท่าไหร่ก็ไม่ยอม
ทิ้งค่ะ
ค่ะ
อะทิ้งจริงๆทิ้งเงินเยอะ
คือเสียเงินไม่ไม่พอเสียเวลากับกับ เสียเสียโอกาสที่จะเรียนต่อทำให้เราไม่อยากเรียนต่อ
แต่มันแต่มันหาคอร์สเรียนยากนะครับคอร์สเรียนภาษาอังกฤษมันเหมือนซื้อลอตเตอรี่นะไม่ได้หาง่ายนะคอร์สเรียนภาษาอังกฤษผมจะบอกให้หายาก
อืม อืม อืมยากยากมาก หนูดูอยู่เป็นโอ้โหนานนานมากค่ะครูนานมากโชคดีที่
อืม
คือกำลังจริงๆอ่ะตัดสินใจจะคือจริงๆจะลงอีกคอร์สหนึ่งราคาสูงมาก
อืม
เราอยากจะภายในเดือนสองเดือนค่ะ
อืม
ตอนนี้กำลังใจพอดีอ่า ยูทูบของของครูเด้งขึ้นมาเฮ้ย
อืมดวงจะได้เป็นลูกศิษย์กัน
มัน คือกำลังจะตัดสินใจจริงๆตัดสินใจแล้วแบบแล้วก็เตรียมเงินเตรียมอะไรเตรียมขอเลขที่บัญชีอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะครูเหลือแค่การ
ใช่มีดูให้
อืม
โอนเงินพอ
ดีนะ
พอมันเด้ง
ก็ยังไม่มั่นใจว่าไปเรียนแล้วจะเรียนได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่คอร์สเขาดีแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะเรียนได้หรือเปล่าแล้วจะไปจ่ายตังค์ยังไงกลัวไม่สนุก
ก็คือก็ คือมันไม่เจอยังไม่เจอไม่เจอของครูไงคะก็คือมันยังไม่มีแบบไล่ๆคือมันมันส่งเข้ามาเยอะเวลาเราค้นหามันก็จะมีเข้ามาเยอะพอจะตัดสินใจวันนั้นพอดีเจอครูอ้าวเด้งขึ้นมาก็เลยเบรกเบรกการโอนเงินอะไรทุกอย่างเอาไว้แล้วก็
อืม เออ ปาน
มาดูเสร็จปุ๊บตัดสินใจเลยค่ะก็ถามไปใช่ก็คือโละเลยคือคือตัดสินใจขอยกเลิกว่าไม่สะดวกเรียนค่ะขอโทษเขาแล้วก็ก็เลยลง
ปาดหน้าเค้กเลยใช่ไหม ปานครูโทนี่มี impact ขนาดนี้เชียวเหรอโอ้สุดยอดเนาะคุณสุ
ไม่ความ
เหมือนเหมือนกันเลยก็ตั้งใจว่าจะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มแล้วคน
จริงๆ มัน
อ๋อ
นี้เจอเยอะมากพออยู่ๆมาเจอของครูโทนี่
อืม
ลองดูย้อนเข้าไปดูอ่าเข้าไปถามแอดมินแอดมินเขาก็บอกว่าอ่าพี่อ่าพี่ลองดูวิดีโอก่อนไหมครับก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเงี้ยก็เลยเปิดน้องให้ดูดูเสร็จก็ดูดูดูเออน่าสนใจเพราะ
อืม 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 อืม
แล้วก็มีจุดอ่าเขาเรียกอะไรนะ
จุด spark
มันมีอ่า
อ่า
ให้เราอยากเรียนก็คือว่ามีพี่คนหนึ่งที่เขา
อ่า จุดพลิก อืม
ไม่รู้ภาษาอังกฤษ
แล้วเขาไม่รู้จริง
แต่เขาสามารถพูดได้เขาเรียนกับครูโทนี่ได้ตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดที่ว่าเราเออ
อืม เราน่าจะได้
เราก็พอรู้แต่
อืม
ใช่มันเป็นมัน cheer up ให้เราให้เราอยากเรียน
อืมเข้าใจมันเชียร์อืมสุดยอดสุดยอด
ก็เลยแบบว่า
แสดงว่าพวกคุณก็ต้องมีเหตุผลส่วนตัวไม่ใช่ลุอ่าลงมั่วๆเนาะ
แล้วแล้วมาดู ใช่
เพราะว่าลูกศิษย์หลายคนลงสี่คอร์สห้าคอร์สเรียนไม่ได้ก็ตามตูมตามตูมตามจนคอร์สที่ห้ามาเจอคนนี้อยู่เลยนิ่งเลยก็มี
ค่ะไม่ ใช่
<laughs> เยอะแยะเลยนะครับอ่า
แล้วแล้วดูแล้วค่ะแล้วดูแล้วคอร์สของครูโทนี่มันจะเป็นอะไรที่แบบ relax เขาเรียกสบายเรียนแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยิ่งทำให้เราอ่ะอยากเรียนกล้าเรียนกล้าพูดกล้าอะไร
อืม อืม อืมเนี่ย
บางบางคนก็ว่าเรา
ก็คือครูโทนี่ก็ดีใจอ่ะแม้แต่ว่าคนที่เขาอยู่สหรัฐเนี่ยเขาก็ต้องเลือกพอสมควรก็ไม่ใช่แค่เขาเลือกมันก็ต้องแฟนต้องอะไรเขาดูช่วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีองค์ประกอบ
เวลา เรื่องเวลาด้วยค่ะ
อืม
อีกอย่างเรื่อง
เลือกเลือกเยอะครูเยอะเพื่อนก็ดูให้เยอะ
ใช่
แนะนำครูต่างชาติตัวต่อตัวคอร์สนู่นนี่นั่นดูเยอะมากเทส เยอะ
อืมคุณออน่าจะละเอียดพอสมควรคุณออน่าจะละเอียด
แต่ ละเอียดเยอะจดข้อมูลทุกเยอะเยอะมาก
อ่า เขาเรียกว่าน่าจะมี detail ค่อนข้างเยอะค่อนข้างมีเขาเรียกว่า
จนหัวแบบ อืม
คือไม่ให้เสียเวลาไงลงทั้งทีต้องไม่เสียเวลาอย่างเงี้ย
เพราะว่า
อืม
ที่ที่ save คือเอ่อเสียเงินไม่ไม่ซีเรียสแต่ว่าคือเวลาเวลากับความตั้งใจที่เราอยาก
ใช่ แล้วกับสิ่งที่ได้มามันต้องให้ได้มันเสียเวลาไปมันต้องได้มาใช่ไหม อ่า
เพราะว่าที่เราเสียเวลามาตรงนี้มันคือเราสามารถทำอย่างอื่นได้เยอะ
เราได้ได้น้องเพิ่มอีกหนึ่งคนได้พี่สาวอีกหนึ่งได้
ได้ได้คุยเพิ่มอีกคน
ใช่เห็นไหม ได้เพิ่มอีกเห็นไหม
อ่ามันก็เป็นแบบ
แน่นอน
ทำให้เรารู้จักกันอีก
ได้
กิจ
อืม
กัลยาณมิตร
กรรม
อืมสุดยอดนะ
เป็น
มันเป็นอะไรอ่ะคนใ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 นครอบครัวของเราเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่าดูแลแบ่งปันเกื้อกูลกันดีดี เกื้อกูลกันดีดีแบ่งปันกันดีนะเพราะว่าครูโทนี่ปลดล็อกมาจากตัวปัญหาครูโทนี่เองนะครูโทนี่ปลดล็อกมาแล้วหาวิธีแก้ปลดล็อกปลดล็อกวิธีแก้ไปพิสูจน์คือต้องไปคุยกับฝรั่งในทุกโซนถ้าคุยรู้เรื่องเข้าใจอะไรได้โอเคแสดงว่าเราผ่านแต่ก่อนเราไม่ได้ไงครูโทนี่ก็ต้องหาวิธีปลดจนแบบว่าอ่ะพูดกับคนโซนอเมริการู้เรื่องโซนออสเตรเลียรู้เรื่องโซนแคนาดารู้เรื่องโซนอังกฤษรู้เรื่องจบอ่ะโซนอินเดียรู้ไม่รู้บ้างก็ไม่เป็นไร
ค่ะ มันจะเข้า
Maybe this time I'll try. I gotta.